ข่าวด่วนวันนี้ผลสำรวจความเชื่อมั่นของประชาชนล่าสุดออกมาแล้วครับ แล้วผลที่ออกก็ทำเอาบางคนยิ้มกว้าง แต่บางคนนั่งกุมขมับ ผลสำรวจชี้ว่า 62.52% ของประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพ ส่วนรัฐบาลได้ไป 11.99% ครับผมหา 11.99% นี้มันคะแนนไว้วางใจ หรือโปรลดราคาตามห้างช่วงสิ้นเดือนวันนี้ ตัวเลขนี้สะท้อนว่าประชาชนไว้วางใจคนถือปืนมากกว่าคนถือไมค์แถลงนโยบาย แต่มันก็ไม่แปลกนะครับ เพราะสถานการณ์ที่ผ่านมา ทุกคนก็เห็นกันชัดอยู่แล้วว่าใครทำงานกันยังไง ก็ใช่นะสิ ตอนแถลงพูดทีไรกลายเป็นละครน้ำเน่าทุกที จากให้เชื่อมันยังไงวะ ไอ้รัฐบาลเนี้ย และนี่คือเสียงของประชาชนครับ ตัวเลขไม่โกหกใคร แต่คนบางคนโกหกเก่ง จนคำนวณเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เสียอีก